สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมาก ๆ ในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยครับ คือยุคหินแล้วก็ยุคเหล็ก เราจะมาดูกันแบบเร็ว ๆ นะครับว่ามันมีอะไรสำคัญเกิดขึ้นบ้าง การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ อะไรงี้ โดยอิงจากข้อมูลที่เรามีกัน เป้าหมายก็คือให้เข้าใจภาพรวมง่าย ๆ ครับผม
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ การเดินทางของมนุษย์จากยุคที่ใช้แค่หิน ไม้ กระดูกรอบตัว มาสู่ยุคที่แบบควบคุมโลหะที่ซับซ้อนอย่างเหล็กได้ นี่มันแสดงถึงความสามารถในการปรับตัวสร้างสรรค์ของมนุษย์จริง ๆ ค่ะ เริ่มที่ยุคหินก่อนเลยไหมคะ ซึ่งแบบเป็นจุดเริ่มต้นที่ยาวนานมาก ๆ
ใช่เลยครับ ยุคหินนี่โอ้โหกินเวลายาวนานมหาศาลจริง ๆ คือเริ่มตั้งแต่บรรพบุรุษเหล่ายุคแรก ๆ เลย หลายล้านปีก่อนนู่น ใช้หิน ใช้ไม้กระดูกทำเครื่องมือง่ายๆ เพื่ออยู่รอด มันคือยุคแห่งการปรับตัวกับธรรมชาติจริง ๆ ครับ ซึ่งนักโบราณคดีเขาก็แบ่งย่อยไปอีกเนาะแต่หลักๆที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือยุคหินเก่ากับยุคหินใหม่ครับ
ค่ะในยุคหินเก่าหรือที่เรียกว่าพาเลโอลิติกเนี่ยนะคะมันกินเวลาส่วนใหญ่ของยุคก่อนประวัติศาสตร์เลย วิถีชีวิตก็คือเอ่อล่าสัตว์เก็บของป่าแล้วก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆตามแหล่งอาหาร แต่ที่น่าทึ่งมากๆไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอดนะคะ แต่เป็นการเริ่มแสดงออกทางความคิด แบบความคิดเชิงสัญลักษณ์ผ่านงานศิลปะบนผนังถ้ำอย่างที่เรารู้ๆกัน
อ๋อ พวกภาพเขียนที่ถ้ำอัลตามิลาในสเปน หรือลาสโกสที่ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
มันแสดงถึงการพัฒนาทางความคิดที่ก้าวกระโดดมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่การทำเครื่องมือหินให้ดีขึ้นเท่านั้น ซึ่งเครื่องมือเขาก็พัฒนาไปเรื่อย ๆ นะคะ จากหินกระเทาะหยาบ ๆ ก็เป็นเครื่องมือที่เฉพาะทางมากขึ้น มีเข็มจากกระดูกด้วย แล้วช่วงปลายๆยุคก็เริ่มมีหลักฐานการจับปลาการเดินทางทางน้ำแล้วด้วยค่ะ แสดงว่าซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ
อือฮึจากชีวิตเร่ร่อนก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริง ๆ นะ ในยุคหินใหม่หรือนีโอลิธิกเนาะที่เริ่มในตะวันออกกลางเมื่อประมาณหมื่นกว่าปีก่อน
ใช่ค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นการปฏิวัติเลยก็ได้ การค้นพบเกษตรกรรม การเลี้ยงสัตว์ โอ้โห มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ จากที่เคยต้องย้ายตามหาอาหารตลอดเวลา มนุษย์ก็เริ่มตั้งถิ่นฐานถาวร สร้างหมู่บ้านขึ้นมา เกิดเป็นชุมชน มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารที่มั่นคงขึ้นนะคะ แต่คือการเปลี่ยนโครงสร้างสังคม วิถีชีวิต ความสัมพันธ์กับธรรมชาติไปหมดเลย
การตั้งถิ่นฐานนี้เองก็คงเป็นรากฐานสำคัญไปสู่ยุคต่อ ๆ ไปเลยนะครับพอหมดช่วงเวลาของหินมนุษย์ก็ก้าวเข้าสู่ยุค
เกี่ยวกับยุคสำริดนะคะ ดูว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สังคมมนุษย์ซับซ้อนขึ้น เราอ้างอิงจากข้อมูลเรื่องยุคสำริดการพัฒนาอารยธรรมและสังคมค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดที่แบบพลิกโฉมหน้ายุคสมัยจริงๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องเทคโนโลยีโลหะนะคะ โดยเฉพาะการเอาทองแดงมาผสมกับดีบุกเอ่อกลายเป็นสำริด
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่แข็งแรงขึ้นนะ แต่มันเหมือนเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย ทั้งอาวุธ เครื่องมือ ภาชนะ หรือแบบเครื่องประดับก็มี
ใช่ครับ
อ่าซึ่งนั่นก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการตั้งถิ่นฐานที่เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ จากที่อาจจะเคยเร่ร่อนก็เริ่มมาปักหลักสร้างหมู่บ้าน สร้างเมืองเล็กๆ
ครับผม
เพราะการเกษตรมันมันจริงจังขึ้นมาก
ขึ้น ชุมชนก็ขยายตัว
อืม
ทีนี้พอคนเยอะขึ้น ไม่ใช่ทุกคนต้องทำเกษตรแล้วไงครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็เกิดความชำนาญเฉพาะทางขึ้นมา เกิดช่างฝีมือ พ่อค้า อะไรแบบนี้
ก็คือมีอาชีพอื่น ๆ มากขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วก็นำไปสู่ระบบการค้าการแลกเปลี่ยนที่มันกว้างขวางกว่าเดิมมาก ไม่ใช่แค่แลกของกันในหมู่บ้านแล้ว แต่เป็นสินค้าระยะไกลเลย อย่างโลหะมีค่า อัญมณี หรือผ้าสวย
พอมีคนอยู่รวมกันเยอะ ๆ มีอาหาร มีการค้าขาย สิ่งที่ตามมาก็คงการต้องจัดระเบียบสังคมให้มันซับซ้อนขึ้นถูกไหมคะ
ๆ แน่นอนครับ
จนเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่ารัฐเมืองหรือ City States ขึ้นมา ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะคะ คือเป็นเมืองศูนย์กลางที่มีอำนาจของตัวเอง ปกครองพื้นที่รอบๆ
ครับผม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการปฏิวัติเหมือนกันคือ การเขียนการประดิษฐ์ตัวอักษร
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ การมีตัวอักษรเนี่ย อย่างคูนิฟอร์มในเมโสโปเตเมีย หรือฮีโรกลิฟิกในอียิปต์
สรุปแล้วยุคสำริดนี่ก็เลยเป็นช่วงเวลาของการวางรากฐานที่สำคัญมากๆจริงๆนะคะ ทั้งเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกอย่างสำริดการเกษตรที่ทำให้คนตั้งหลักแหล่งได้จริงๆจังๆ การค้าที่เชื่อมโยงผู้คนเกิดเป็นรัฐขึ้นมา แล้วก็พลังของการเขียนเข้ามาช่วยจัดการ
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้มันก็ปูทางไปสู่ยุคต่อๆมาอารยธรรมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
เริ่มจากสำริดแล้วก็มาถึงยุคเหล็กที่เราจะคุยกันต่อ
ถูกต้องเลยค่ะ ยุคเหล็กหรือ Iron Age ก็ถือเป็นยุคสุดท้ายในระบบ สาม ยุคหินสำริดเหล็กนะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือการเรียนรู้วิธีถลุงแล้วก็ขึ้นรูปเหล็ก ซึ่งอันเนี้ยยากกว่าทำสำริดเยอะ คือมันต้องใช้ความร้อนสูงมากๆค่ะ ต้องมีเทคโนโลยีเตาเผาที่ก้าวหน้ากว่าเดิม
อืม แต่ผลที่ได้คือเครื่องมืออาวุธที่มันแข็งแรงกว่า ทนทานกว่า แล้วก็เหมือนจะเบากว่าสำริดด้วยหรือเปล่าครับ แล้วแร่เหล็กเองก็เหมือนจะหาได้ง่ายกว่าทองแดงกับดีบุกที่ใช้ทำสำริดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องแร่เหล็กหาง่ายกว่านี่สำคัญมากๆเลยค่ะ มันอาจจะมีส่วนทำให้เทคโนโลยีเหล็กเนี่ยแพร่กระจายไปได้กว้างกว่า เร็วกว่า แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างอำนาจเดิมที่เคยผูกกับสำริดด้วยซ้ำนะคะ คือเครื่องมือเหล็กดีๆ มันอาจจะไปอยู่ในมือคนจำนวนมากขึ้น ไม่ใช่แค่ชนชั้นนำอย่างเดียว
การเปลี่ยนแปลงนี้ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันเป๊ะๆทั่วโลกสินะครับ
ไม่พร้อมกันเลยค่ะ แต่ละพื้นที่ก็ต่างกันไป เริ่มต้นจริงๆ ก็แถวแถวอนาโตเลีย หรือคอเคซัส ประมาณ พันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล แล้วมันก็ค่อยๆ แพร่ขยายไปค่ะ ทั้งแถบเมดิเตอร์เรเนียน เอเชียใต้ ยุโรป แอฟริกา ซึ่งบางที่ในแอฟริกาเนี่ยอาจจะพัฒนาเทคนิคนี้ขึ้นมาเอง หรือบางทีก็ข้ามจากยุคหินมาเหล็กเลย ไม่ผ่านสำริดด้วยซ้ำ
อ้อ มีเรื่องน่าสนใจที่ผมเคยอ่านเจอคือ มนุษย์จริง ๆ รู้จักเหล็กจากอุกาบาตมากกว่านั้นนานแล้วนี่ครับ อย่างกริชในสุสานตูตันคาเมนที่อียิปต์ก็ทำจากเหล็กอุกาบาต
ใช่เลยค่ะค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีเลย แสดงว่ามนุษย์สนใจโลหะชนิดนี้มานานแล้ว แต่เพิ่งจะมาไขความลับในการสกัดมันจากแร่ได้จริง ๆ จังๆ ก็ในยุคเหล็กนี้เอง เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากนะคะ จากการใช้แค่สิ่งที่ธรรมชาติให้มา สู่การควบคุม ดัดแปลงมันด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อย
สรุปง่ายๆก็คือยุคหินเป็นช่วงวางรากฐาน การปรับตัว เรียนรู้การใช้เครื่องมือ แล้วก็ปฏิวัติชีวิตด้วยเกษตรกรรมเนาะ ส่วนยุคเหล็กก็คือการปลดล็อกพลังของโลหะที่แข็งแกร่งกว่า หาง่ายกว่า ซึ่งมันก็เปลี่ยนโฉมหน้าเทคโนโลยี สังคมหรือแม้กระทั่งสงครามไปเลย
ๆ ค่ะ